ลัคนาราศีพิจิกจ้าพิจิกพิจิก มีใครลัคนาราศีพิจิกบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยเถอะนะ นะครับพิจิกนะ มีใครพิจิกบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะครับ ลัคนาราศีพิจิก นะ พิจิกค่ะพิจิกมาแล้วพิจิกพิจิกนะพิจิกพิจิกมาแล้ว นะฮะ ราศีพิจิก นะฮะคุณ นะครับครึ่งเดือนหลัง2568ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม2568นะต้องบอกว่าครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม2568นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกการเงินการทองจะดีมากยิ่งขึ้น นะการเงินการทองจะขยับทำอะไรก็การเงินจะดีมากยิ่งขึ้นพูดง่ายๆคือแฮปปี้ในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น แต่ดาวคู่ครองไปอยู่นะครับในเรือนมรณะกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินเนี่ย คนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วระวังถูกคู่ไถสตุ้งสตังนะ หรือต้องจับจ่ายเงินเพราะเพศตรงข้ามคนรักคู่ครองก็เป็นไปได้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ดูให้ดีเพียงแต่ว่าการเงินของคุณนั่นน่ะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดียังมีเงินเข้ามาตลอด ก็ขอให้สบายใจได้แต่อีกอย่างหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพึงระวังก็คือสุขภาพร่างกาย ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนี่มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายกินอยู่กินยานะบอกก่อนนะ ดูให้ดีนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะดูให้ดีดูให้รอบคอบด้วย แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของงานแล้วเต็มไปด้วยความก้าวหน้าดาวเจ้าเรือนการงานโคจรได้มหาจักรอยู่ในเรือนสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนให้การสนับสนุนดี งานมีความก้าวหน้าการเงินการทองก็จะแบบว่า ยังมีเงินมีทองเข้ามาอยู่แต่ให้ระวังเพราะดาวการเงินกับดาวความรักไปอยู่ด้วยกันในเรือนมรณะตรงนี้ ระวังถูกคู่ไถสตุ้งสตางค์หรือว่าต้องเสียเงินเพราะคนรักคู่ครอง นะก็ขอให้ดูให้รอบคอบด้วยสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่ถ้าจะไปคบกับใครก็ต้องคบกันแบบไม่ค่อยเปิดเผยนะความรักถึงจะไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับดาวที่ส่งผลกับชะตาของคุณซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นอย่างมากก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ย โคจรทำมุมแบบนี้งานดักงานเบางานยากงานไม่ยากอะไรก็แล้วแต่คุณทำไว้ก่อนเลยเพราะนำมาซึ่งรายรับแล้วก็ สิ่งที่ดีต่อไปในอนาคตเช่นพอไปทำแล้วเขาเห็นความสามารถเห็นอัธยาศัยเราก็จะเกิดการจ้างงานต่อไป ซึ่งก็จะเป็นงานที่ส่งผลดีได้ในระยะยาวๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ นะ นะแต่ระวังสุขภาพนะเดือนกลางเดือนครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมเนี่ยพิจิกมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะบอกก่อนนะ บอกก่อนนะพิจิกมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะครับ ถัดจากลัคนาราศีพิจิก นะฮะก็มาถึงชาว ลัคนาราศีอะไร ถัดจากพิจิกก็มาถึงชาวลัคนาราศีอะไรคะ เดี๋ยวนะไลน์มาทั้งวัน แป๊บหนึ่ง อ๋อโอเค นะฮะ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล